ในยุคที่ทุกสิ่งเคลื่อนไหวเร็ว การเชื่อมต่อทางโซเชียลมีเดียกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และผู้คนต่างโหยหาการยอมรับจากภายนอก มากกว่าการฟังเสียงภายในของตนเอง การอยู่คนเดียวมักถูกมองว่าเป็นสิ่งน่ากลัว เป็นสัญญาณของความล้มเหลว ความไม่มีใคร หรือแม้กระทั่งความผิดปกติ แต่แท้จริงแล้ว การอยู่คนเดียวคือของขวัญล้ำค่าในชีวิต เป็นช่วงเวลาที่เราสามารถหายใจลึก ฟังเสียงของจิตใจ และซึมซับโลกอย่างเงียบสงบโดยไม่ถูกรบกวน ผู้คนมากมายใช้เวลาทั้งชีวิตพยายามตามหาความรัก ความมั่นคง และความสุขจากภายนอก จนลืมไปว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงนั้น เริ่มต้นจากภายใน การอยู่คนเดียวโดยไม่รู้สึกว่างเปล่า คือศิลปะขั้นสูงของชีวิต คือการฝึกใจให้มั่นคงโดยไม่ต้องมีใครยืนอยู่ข้างๆตลอดเวลา เพราะความเงียบไม่ใช่ความว่างเปล่า และความสันโดษไม่ได้แปลว่าความเศร้า หากแต่เป็นพื้นที่แห่งการตื่นรู้ เติบโต และรักตัวเองอย่างลึกซึ้ง 1. การอยู่คนเดียวคือกระจกสะท้อนตัวตนที่แท้จริง การอยู่คนเดียวเปรียบเสมือนการได้ยืนอยู่หน้ากระจกขนาดใหญ่ ที่ไม่ใช่กระจกเงาที่สะท้อนเพียงใบหน้า แต่เป็นกระจกแห่งจิตวิญญาณที่สะท้อนให้เห็นตัวตนภายในอย่างไม่อ้อมค้อม ในยามที่เราอยู่ท่ามกลางผู้คน เรามักปรับตัว ปรับคำพูด พฤติกรรม และแม้แต่ความคิด เพื่อให้สอดคล้องกับความคาดหวังของสังคมโดยไม่รู้ตัว แต่เมื่อเราอยู่คนเดียว ทุกหน้ากากที่เคยสวมไว้ จะค่อยๆ หลุดออก เผยให้เห็นสิ่งที่แท้จริงว่าเราเป็นใคร คิดอย่างไร และรู้สึกอย่างไรในจิตใจลึกๆ ช่วงเวลาแห่งความสันโดษจึงเป็นโอกาสที่เราจะได้ตั้งคำถามสำคัญกับตนเอง เช่น เราต้องการอะไรจากชีวิตจริง ๆ เป้าหมายที่เรากำลังไล่ล่าเป็นของเราจริง หรือแค่ตามกระแส ความสุขที่เรารู้สึกเป็นของแท้หรือแค่ภาพลวงตา คำถามเหล่านี้ไม่สามารถตอบได้ในท่ามกลางเสียงรบกวนภายนอก แต่จะค่อยๆ ได้คำตอบในช่วงเวลาที่เงียบสงบ ซึ่งการอยู่คนเดียวคือกุญแจสำคัญที่จะไขประตูนั้น เมื่อเราเผชิญหน้ากับตนเองอย่างซื่อสัตย์ เราอาจได้พบด้านมืดที่เคยหลีกเลี่ยง หรือด้านดีที่ไม่เคยยอมรับ การได้เห็นตัวเองโดยไม่หลบตา คือก้าวแรกของการพัฒนา การเปลี่ยนแปลง และการรักตัวเองอย่างแท้จริง เพราะคนที่รู้จักตัวเองดีพอ จะไม่ไขว่คว้าให้ใครมายืนยันคุณค่า แต่จะกลายเป็นคนที่ยืนหยัดอย่างมั่นคงได้แม้ในวันที่โลกเงียบสนิทและว่างเปล่าที่สุด 2. พลังของความเงียบ พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับการเติบโต ความเงียบไม่ใช่แค่การไร้เสียง แต่คือสภาวะที่ทำให้หัวใจและจิตใจสงบนิ่ง เป็นช่วงเวลาที่ทุกสิ่งชะลอลงจนเราสามารถมองเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในได้ชัดเจนขึ้น ในความเงียบนั้น ความคิดที่เคยวุ่นวายค่อยๆ เรียงตัวเป็นระเบียบ ความรู้สึกที่เคยกลบฝังเริ่มปรากฏขึ้นอย่างชัดแจ้ง ความเงียบจึงไม่ใช่ศัตรู แต่คือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เปิดโอกาสให้เราได้ซ่อมแซม และสร้างตัวตนใหม่อย่างมีสติ หลายคนกลัวความเงียบ เพราะมันทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับความรู้สึกจริง ๆ ที่เคยหลีกเลี่ยง ไม่ว่าจะเป็นความเสียใจ ความผิดหวัง ความว่างเปล่า หรือความกลัวที่ฝังลึกอยู่ในจิตใต้สำนึก แต่หากเรากล้าพอที่จะไม่หนีจากมัน ความเงียบจะกลายเป็นครูที่ทรงพลังที่สุด มันจะสอนให้เราฟังอย่างลึกซึ้ง เข้าใจตนเองอย่างแท้จริง และกลายเป็นเวทีที่จิตใจได้พักผ่อนจากโลกภายนอกที่วุ่นวายไม่รู้จบ นอกจากนี้ ความเงียบยังช่วยเปิดประตูสู่ความคิดสร้างสรรค์ การรับรู้ลึกซึ้ง และแรงบันดาลใจ เพราะเมื่อเสียงรบกวนภายนอกลดลง เราจะเริ่มได้ยินเสียงจากภายใน เสียงที่นำพาไปสู่ความเข้าใจใหม่ ๆ และความคิดริเริ่มที่เปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างแท้จริง ดังนั้น คนที่กล้ารับความเงียบเข้ามาในชีวิต คือคนที่กล้าเติบโตจากภายใน และพร้อมจะเดินทางสู่การเปลี่ยนแปลงด้วยหัวใจที่เข้มแข็งกว่าที่เคย
3. ความมั่นคงที่ไม่ต้องพึ่งพาใคร สัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความมั่นคงทางใจที่แท้จริง ไม่ได้เกิดจากการมีใครสักคนอยู่เคียงข้างเสมอ หรือการได้รับความรักอย่างต่อเนื่องจากผู้อื่น แต่เกิดจากการที่เรารู้จักยืนหยัดด้วยตัวเองได้ แม้ในวันที่เงียบเหงาที่สุด การอยู่คนเดียวช่วยให้เราเรียนรู้ที่จะพึ่งพาตนเอง ไม่ใช่แค่ในเรื่องของการดำรงชีวิตประจำวัน แต่รวมถึงเรื่องของจิตใจ ความคิด และอารมณ์ด้วย เมื่อเราใช้ชีวิตโดยไม่ต้องอาศัยคำปลอบโยนจากใครทุกครั้งที่รู้สึกไม่มั่นคง เราจะเริ่มสร้างภูมิคุ้มกันภายในที่แข็งแรง เราจะไม่หวั่นไหวเพียงเพราะใครบางคนไม่ตอบแชท หรือไม่พูดจาอ่อนโยนกับเราเหมือนเดิม เราจะไม่รู้สึกไร้ค่า เพียงเพราะไม่ได้รับคำชม หรือรู้สึกว่าถูกทอดทิ้งเมื่อต้องเผชิญเรื่องยากลำพัง เพราะเรามีรากฐานที่มั่นคงพอในจิตใจ เรารู้ว่าเราคือใคร และเราก็รักตัวเองได้โดยไม่ต้องมีใครมารับรอง การฝึกให้ตนเองอยู่ได้คนเดียว จึงไม่ใช่แค่การทดสอบความกล้าหาญ แต่คือกระบวนการสร้างเกราะให้จิตใจ ไม่ใช่เกราะที่ปิดกั้นความรู้สึก แต่เป็นเกราะที่ช่วยคัดกรองว่าอะไรควรเข้ามาในใจ และอะไรควรถูกปล่อยผ่านไป คนที่แข็งแรงทางใจ จะเลือกเปิดใจให้กับคนที่ใช่ และไม่รู้สึกขาดเมื่อบางคนเดินจากไป นอกจากนี้ ความมั่นคงในตัวเองยังทำให้เราสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับผู้อื่น เพราะเมื่อเราไม่ต้องการพึ่งพาความรักจากใครอย่างสิ้นเชิง เราจะไม่คาดหวัง ไม่กดดัน และไม่ควบคุมใคร เราจะรักด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ความกลัว เราจะให้โดยไม่ผูกมัด และเราจะปล่อยโดยไม่พังทลาย ความรักจึงกลายเป็นพื้นที่แห่งอิสระ ไม่ใช่กรงที่ผูกพันกันด้วยความไม่มั่นคง ในโลกที่ผู้คนมักหาความสุขจากภายนอก ความมั่นคงที่เริ่มจากภายในจึงเป็นของหายาก และกลายเป็นคุณสมบัติของคนที่มีวุฒิภาวะสูง คนที่สามารถเผชิญหน้ากับความว่างเปล่าในห้องเงียบๆ โดยไม่รู้สึกโดดเดี่ยว แต่กลับพบว่าตัวเองคือเพื่อนที่ดีที่สุดคนหนึ่ง เท่ากับว่าเขาคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดคนหนึ่ง เช่นกัน 4. อยู่คนเดียวไม่ได้แปลว่าโดดเดี่ยว หนึ่งในความเข้าใจผิดที่ฝังรากลึกในสังคม คือการมองว่าการอยู่คนเดียวเท่ากับความโดดเดี่ยว แต่ความจริงแล้วทั้งสองคำนี้ต่างกันโดยสิ้นเชิง การอยู่คนเดียวคือสถานะทางกายภาพ ที่เราตัดสินใจเลือกใช้ชีวิตในพื้นที่ส่วนตัวโดยสมัครใจ ขณะที่ความโดดเดี่ยว คือความรู้สึกภายในที่เกิดขึ้นแม้จะมีผู้คนรายล้อมมากมาย เราจึงสามารถมีชีวิตอยู่คนเดียวได้อย่างสงบสุข โดยไม่รู้สึกโดดเดี่ยว เลยแม้แต่น้อย ในทางกลับกัน หลายคนที่มีคนอยู่ข้างๆตลอดเวลา กลับรู้สึกว่างเปล่าในหัวใจ เพราะพวกเขาไม่รู้จักตัวเองอย่างแท้จริง หรือไม่เคยได้ใช้เวลากับตัวเองเลยแม้แต่น้อย พวกเขาอาจพึ่งพาคนอื่น เพื่อหลบหนีจากความเงียบ พยายามหากิจกรรมต่างๆ เพื่อไม่ให้ต้องเผชิญหน้ากับตัวเอง ความสัมพันธ์แบบนี้จึงเปราะบาง และเมื่อขาดใครสักคน ชีวิตก็อาจพังทลายได้ในทันที ในทางตรงกันข้าม คนที่รู้จักอยู่กับตัวเอง ย่อมมีความสัมพันธ์กับโลกอย่างเป็นธรรมชาติ เขาไม่ฝืน ไม่วิ่งไล่ตาม ไม่กดดันให้ใครต้องมาอยู่ข้างๆตลอดเวลา เพราะเขาเข้าใจดีว่า ความสุขและความมั่นคง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนคนรอบตัว แต่ขึ้นอยู่กับคุณภาพของความสัมพันธ์ที่มีต่อตัวเองก่อนเป็นอันดับแรก การอยู่คนเดียวจึงกลายเป็นช่วงเวลาที่เราสร้างมิตรภาพกับตัวเอง เป็นช่วงเวลาที่ได้ฟังใจ พูดคุยกับความคิด และเรียนรู้ที่จะดูแลตนเองทั้งในวันที่ดีและวันที่ยาก หากเรารู้จักปลอบโยนตนเอง ยิ้มให้ตัวเอง และให้อภัยตัวเองได้โดยไม่ต้องรอคำพูดจากใคร นั่นคือจุดเริ่มต้นของอิสระทางใจที่แท้จริง การอยู่คนเดียวอย่างมีคุณภาพ ยังคัดกรองความสัมพันธ์ที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิต เราจะไม่รู้สึกจำเป็นต้องมีใครอยู่ข้างๆ เพียงเพราะกลัวความเหงา แต่จะเลือกอยู่กับคนที่มีความหมายจริงๆ เท่านั้น ชีวิตจึงเรียบง่ายขึ้น โปร่งโล่งขึ้น และเปี่ยมด้วยความจริงใจมากขึ้น เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่กล้าเผชิญกับความเงียบ และกล้าใช้ชีวิตกับตนเองได้อย่างสงบนิ่ง คือคนที่เข้าใจโลกในแบบที่ลึกซึ้งที่สุด พวกเขาไม่จำเป็นต้องมีใครมาเติมเต็ม แต่พร้อมจะแบ่งปันความเต็มเปี่ยมในใจให้กับโลก ด้วยความสุขุมและมั่นคง
5. ยิ่งอยู่คนเดียว ยิ่งเข้าใจโลก เมื่อเราถอยออกจากความวุ่นวายของสังคม และเลือกที่จะใช้เวลาอยู่กับตัวเอง เราจะเริ่มมองเห็นโลกในมุมที่ต่างออกไปอย่างน่าประหลาด ความเงียบสงบของการอยู่คนเดียว เปรียบเสมือนการเช็ดเลนส์สายตาที่ขุ่นมัว ให้ใสสะอาดอีกครั้ง เราเริ่มมองเห็นรายละเอียดเล็กๆ ที่เคยมองข้าม รู้สึกถึงจังหวะของชีวิต รู้จักคุณค่าของธรรมชาติ และเข้าใจความเปราะบางของมนุษย์อย่างลึกซึ้งขึ้น เมื่อเราไม่ได้จมอยู่ในเสียงของคนอื่น เราจะเริ่มได้ยินเสียงของโลกจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเสียงของสายลม เสียงของหัวใจตัวเอง หรือเสียงของความเงียบที่แฝงไปด้วยพลัง เราจะเริ่มตระหนักว่า ความสุขไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ หรือดังสนั่น แต่มักอยู่ในสิ่งเล็กๆ ที่เรียบง่ายที่สุด เช่นแสงแดดยามเช้า กลิ่นหอมของกาแฟ หรือแม้แต่การนั่งนิ่ง ๆ กับลมหายใจของตัวเอง การอยู่คนเดียว ช่วยให้เราสัมผัสถึงความเชื่อมโยงที่แท้จริง ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ ระหว่างชีวิตกับความเปลี่ยนแปลง เราจะเข้าใจมากขึ้นว่าทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ไม่มีอะไรยั่งยืน และไม่มีอะไรต้องยึดถือจนกลายเป็นภาระ ความเข้าใจเช่นนี้ ไม่ได้มาจากตำราเล่มใด แต่มาจากการเฝ้ามองอย่างเงียบงัน และปล่อยให้โลกค่อยๆพูดกับเราผ่านประสบการณ์ นอกจากนี้การใช้ชีวิตลำพัง ยังทำให้เราตระหนักถึงความทุกข์และความสุขของผู้อื่น ได้ลึกซึ้งกว่าเดิม เพราะเมื่อเราไม่มัววุ่นอยู่กับเสียงของตัวเองตลอดเวลา เราจะเริ่มฟังผู้อื่นด้วยใจจริง ฟังด้วยความเข้าใจ มากกว่าการตอบโต้อัตโนมัติ เราจึงกลายเป็นคนที่อ่อนโยนขึ้น มีเมตตาขึ้น และไม่ตัดสินผู้อื่นย่างเหมือนที่ผ่านมา ในที่สุด ความเงียบของการอยู่คนเดียว จะกลายเป็นประตูที่เปิดสู่ปัญญา เราจะมองโลกจากมุมที่เคยไม่เห็น รับรู้ถึงธรรมชาติของสิ่งต่างๆ อย่างไม่เร่งรีบ และเริ่มเข้าใจว่า โลกใบนี้ไม่ได้ต้องการให้เราควบคุมหรือเอาชนะมัน แต่อยากให้เราเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนและสันติ 6. จากการอยู่คนเดียว สู่ความรักที่สมบูรณ์ ความรักที่สมบูรณ์ไม่ได้เริ่มต้นจากการพบคนที่ใช่ แต่เริ่มต้นจากการเป็นคนที่ใช่สำหรับตัวเราเองก่อน และการจะไปถึงจุดนั้นได้ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย คือช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับตัวเองอย่างลึกซึ้ง ซื่อสัตย์ และไม่หลบหนี การอยู่คนเดียวไม่ได้ทำให้เราขาดความรัก ตรงกันข้าม มันกลับทำให้เรารู้จักรากของความรักอย่างแท้จริง เพราะเราจะได้สำรวจว่า แท้ที่จริงแล้ว เรารักใครไม่ได้เลย ถ้ายังไม่สามารถรักตัวเองได้ การอยู่คนเดียวช่วยเปิดเผยรอยร้าวภายในที่เราเคยมองข้าม บางคนพยายามวิ่งเข้าสู่ความสัมพันธ์ เพียงเพื่อปิดบังความไม่มั่นคงในจิตใจของตัวเอง หวังให้ใครสักคนมาเติมเต็ม หรือมาลบร่องรอยของความเจ็บปวดในอดีต แต่ผลที่ตามมาคือความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง ความกลัว และความยึดติด ซึ่งไม่ใช่ความรักที่แท้จริง แต่เป็นการพึ่งพิงที่แฝงด้วยความกลัวการสูญเสีย เมื่อเราอยู่คนเดียวอย่างมีคุณภาพ เราจะเริ่มยอมรับตนเองทั้งด้านที่สวยงาม และด้านที่ไม่สมบูรณ์ เราจะไม่ตำหนิตัวเองจากอดีต ไม่กดดันตัวเองจากมาตรฐานของคนอื่น และไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร เราจะเริ่มมองตัวเองด้วยสายตาที่นุ่มนวล เข้าใจ และให้อภัย ซึ่งก็คือรูปแบบของความรักที่บริสุทธิ์ที่สุด และเมื่อเรารักตัวเองด้วยเต็มที่ เราจะไม่ใช้ความรักเป็นเครื่องมือเติมเต็มช่องว่างในใจอีกต่อไป แต่จะใช้มันเป็นพลังแห่งการแบ่งปัน เมื่อพบใครสักคนที่เข้ากันได้ เราจะไม่รู้สึกว่า ต้องมีเขาเพื่อให้เรามีความสุข แต่จะรู้สึกว่า ดีใจที่มีเขามาร่วมทาง ทั้งที่เราเดินได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว ความรักเช่นนี้มีอิสระ มีพื้นที่ให้หายใจ และไม่มีเงื่อนไขที่ทำให้ใครรู้สึกว่า ต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้คู่ควร ดังนั้น คนที่อยู่คนเดียวอย่างสงบ มักมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงกว่า เพราะเขาไม่ได้วิ่งตามความรัก แต่เปิดใจรอความรักอย่างสุขุม เขาไม่กลัวการจากลา เพราะเข้าใจว่าทุกอย่างมีวาระของมัน และหากความรักจะอยู่ มันจะอยู่ด้วยความเต็มใจ ไม่ใช่ความฝืน ดังนั้น หากใครสักคนกำลังตามหาความรักที่แท้จริง จงอย่าเริ่มจากการวิ่งตามใคร แต่จงเริ่มจากการหยุด แล้วหันกลับมารักตัวเองอย่างแท้จริงก่อน เพราะความรักที่สมบูรณ์ ไม่ได้เริ่มจากคนสองคนที่วิ่งเข้าหากันด้วยความกลัว แต่เกิดจากคนสองคนที่ยืนอย่างมั่นคงในตัวเอง แล้วเลือกเดินร่วมกันด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยม
7. การอยู่คนเดียวคือการสร้างชีวิตในแบบของตัวเอง ในโลกที่ผู้คนมักใช้ชีวิตตามแบบที่ใครๆบอกว่าดี ใช้เวลาเพื่อให้เข้ากับสังคม หรือไล่ตามความฝันของคนอื่นอย่างไม่รู้ตัว การอยู่คนเดียวจึงเป็นโอกาสอันล้ำค่า ที่เราจะได้หยุดนิ่ง ถามตัวเองว่าชีวิตแบบไหนคือของเราแท้ๆ ไม่ใช่ชีวิตที่พ่อแม่คาดหวัง ไม่ใช่ชีวิตที่สังคมยกย่อง แต่คือชีวิตที่สอดคล้องกับตัวตนภายในของเราจริงๆ การอยู่คนเดียวทำให้เรามีพื้นที่ในการฟังเสียงภายใน ซึ่งเสียงนั้นคือเข็มทิศที่แท้จริงของชีวิต เราอาจค้นพบว่าความสุขของเราไม่ได้อยู่ที่เงินทองหรือชื่อเสียง แต่คือการได้ใช้เวลาในสวนเงียบๆ ได้วาดรูปโดยไม่มีใครวิจารณ์ หรือได้ใช้ชีวิตเรียบง่ายโดยไม่ต้องแข่งขันกับใคร ความสุขที่แท้จริงนั้น บางครั้ง เงียบมาก จนเราจะไม่มีวันได้ยินเลยหากเราไม่เคยให้โอกาสตัวเองอยู่คนเดียว นอกจากนี้ การอยู่คนเดียวยังทำให้เราเป็นเจ้าของเวลาอย่างแท้จริง เราสามารถจัดตารางชีวิตได้ตามใจ เลือกเส้นทางที่อยากเดินจริง ๆ โดยไม่ต้องปรึกษาหรือเอาใจใครตลอดเวลา นี่คืออิสรภาพที่ยิ่งใหญ่ ที่ช่วยให้เรากล้าคิดต่าง กล้าทำในสิ่งที่ไม่เหมือนใคร และกล้าสร้างทางเดินใหม่ที่เหมาะกับเราจริง ๆ โดยไม่ต้องคอยเดินตามเส้นทางที่คนอื่นขีดไว้ เมื่อไม่มีใครอยู่รอบข้างมาบงการหรือชี้นำ การตัดสินใจทุกอย่างจึงต้องมาจากเราเอง ซึ่งในระยะยาวสิ่งนี้คือการฝึกความรับผิดชอบในระดับลึก เป็นการเติบโตจากภายในอย่างแท้จริง เพราะคนที่ใช้ชีวิตโดยไม่กลัวการผิดพลาด และเรียนรู้จากมันด้วยตนเอง คือคนที่แกร่งและพร้อมจะเผชิญกับโลกด้วยความมั่นคง ที่สำคัญ การใช้ชีวิตในแบบของตัวเองมิได้หมายความว่า เราจะปิดประตูใส่ใครตลอดไป แต่หมายความว่าเมื่อใครสักคนเข้ามาในชีวิต เขาจะได้พบกับตัวเราที่แท้จริง ไม่ใช่ตัวตนที่แต่งขึ้นเพื่อให้ถูกใจใคร การอยู่คนเดียวจึงเป็นรากฐานสำคัญของการสร้างความสัมพันธ์ที่จริงใจ และยั่งยืนในอนาคต ดังนั้น หากคนรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวทำให้ชีวิตเงียบเหงา ลองมองใหม่ว่า นี่อาจเป็นของขวัญล้ำค่าที่จักรวาลมอบให้คุณได้เริ่มสร้างชีวิตในแบบที่คุณเลือกเอง ไม่ใช่แบบใคร และไม่จำเป็นต้องเหมือนใครเลยแม้แต่น้อย บทสรุป อยู่คนเดียวไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือการกลับมาแข็งแกร่งจากข้างใน เมื่อเรากล้าหยุดนิ่งเพื่ออยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง เราจะพบว่าการอยู่คนเดียวไม่ได้หมายถึงความโดดเดี่ยว หากแต่เป็นประตูสู่การเติบโตที่มั่นคงที่สุด การไม่ต้องพึ่งพาใคร ไม่ต้องไขว่คว้าเพื่อให้ใครยอมรับ คืออิสรภาพขั้นสูงสุดที่มนุษย์คนหนึ่งจะมีได้ ยิ่งเราเข้าใจตัวเองมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งพร้อมเผชิญโลกภายนอกได้อย่างสง่างามเท่านั้น การอยู่คนเดียวคือช่วงเวลาที่เราได้ฝึกใจให้เข้มแข็ง ฝึกจิตให้มั่นคง สร้างวินัยให้ตัวเอง และทำความเข้าใจตัวตนแท้จริงที่อาจหล่นหายไปในเสียงของสังคม มันคือการเรียนรู้ที่จะรักตัวเองโดยไม่มีเงื่อนไข มองเห็นคุณค่าโดยไม่ต้องรอคำชม และอยู่กับความเงียบโดยไม่รู้สึกว่ามันว่างเปล่า ในท้ายที่สุด คนที่กล้าอยู่คนเดียวได้ คือคนที่ไม่กลัวความจริง ไม่หนีตัวเอง และไม่ต้องอาศัยคนอื่นเพื่อเติมเต็มชีวิต พวกเขาคือคนที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริง เพราะความแข็งแกร่งไม่ได้มาจากการแสดงออก แต่มาจากความสงบที่มั่นคงภายในใจ
ดังนั้น หากวันนี้คุณอยู่คนเดียว จงรู้ไว้ว่า คุณไม่ได้อ่อนแอ แต่คุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางของการเติบโตอย่างแท้จริง และเมื่อวันหนึ่ง คุณพร้อมจะเปิดใจให้ใครสักคนเข้ามา ชีวิตของคุณจะไม่ต้องเปลี่ยนเพื่อใคร เพราะคุณได้สร้างรากฐานแห่งความมั่นคงจากภายในด้วยมือของตัวเองแล้วอย่างสมบูรณ์